โอเคครับสวัสดีฟอร์ดเกมทีวีวันนี้ จะมาเล่น จี ที เอ ครับ ที่กระตุกชิบหายเลยครับ อือหือนายเราขอติดรถไปด้วย นายเราขอติดรถไปด้วยสิเดี๋ยวตอนแรกให้เราไปสมัครนะโอเค แล้วก็ให้เรานะไปเลือกแก๊งนะ หลายแก๊งเลยครับ นะ โอเคแก๊งอะไรดีนะครับ ผมยังไม่รู้เลยนะ เอาเฮียกดไม่ได้สิโอ้ พังอะมั้งนะครับ เอ้ โอเคเอาแก๊งเฮียอะไรดีวะ โอเคไม่อยู่แก๊งเฮียอะไรแล้วกูไม่อยู่แล้วแก๊งเฮียอะไรกูไม่อยู่แล้วนะ โอเคมาเป็นเด็กใหม่แก๊งเด็กใหม่ดีกว่านะโอเคมีจักรยานนะจักรยาน โอเคเราจะไม่มีรถแต่กูมีจักรยานนะโอเคครับดีครับดี ไปครับอ๋อ อ๋อ อ๋อ ไปครับมีแก๊งมีจักรยานครับมีจักรยานก็ไปครับ ไม่ไปก็ต้องไปนะจักรยานนะโอ้โห มีน้ำมันด้วยครับ ไม่น่าเชื่อครับมีน้ำมันด้วยนะครับ รถรถอ๋อ อ๋อ ดูครับมีน้ำมันมีจักรยานจักรยานมีน้ำมันด้วยครับ เอาสดแก๊งเด็กใหม่เอาดินะครับ โอเคครับ เริ่มตอนแรกเราจะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมไปเอาปืนที่ฐานนะเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง โอเคครับแล้วมันจะกดถ้าเรากด Y นะจะไม่มีที่อะไรเกิดขึ้นนะครับ จะทำให้เครื่องแหลกไปเปล่าๆนะดูครับเครื่องแหลกเลยดูครับ ผมต้องเข้าแก๊งก่อนนะ โอเค โอเคครับตอนนี้ เป็นอันดีนะ ปึ๊บนะว้าวโอ้รถรถเราเท่รถเราเท่ เด็กใหม่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องมีแก๊งนะไม่ไม่ต้องแบบ จุดเกิดตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นข้อสี่ครับ ไอสัตว์แม่งยิงกันแล้วงำเลยนะแล้วงมเลยนะโอเค เคฟตอนแรกเดี๋ยวผมไปเอาปืนเดี๋ยวมันเอาได้ไหมวะกดตัว H กลาง H กลางตัว H กลางใช้ไม่ได้ด้วยนะ H ค้าง H ค้างไอสัตว์ มันไม่มีแก๊งนะโอเค กดตัว Y นะแต่ว่ามันไม่ได้นะ โอเคผมมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ ขี่เหี้ยขับไปซะ เนี่ยขับรถเล่นนะกดขี่แม่งยิงกันตายไอ้สัส อือหือรถกูพังซะด้วย ดูรถดีกว่า กูต้องช่างช่างแม่งเลย อืม ดูรถขับเว้ย ดูรถขับโว้ยอืมมีรถขับ ก็มีรถขับอ่ะ อ่ากดกดอ่ากดที่อะไรมันรถไม่ไปแล้ว เจ๋งจริงอืม อุ้ยครับเจอรถคันนึงครับ อันนี้ต้องเป็นรถของเอ่อไอ้พวกที่มีตังค์แน่เลยครับ โอเคครับผมมีวิธีที่ดีกว่านี้ ให้มันขึ้นไปแล้วมันก็ดันรถลงมาครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ด้วยครับ มึงดันขึ้นไปมึงดันเข้ามาดันไปเรื่อยๆโดดขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้นให้คุณโดดขึ้นนะครับ กด N เพื่อสตาร์ทรถนะผมก็ไม่ต้องเล่นนะ จะมีทับคำสั่งหลายอย่างนะโอเคเนี่ย มารถใครไม่รู้อะ กูรู้ว่ามันดีนะโอเค เทียบไปครับอ๋อสำคัญมันรุนแรงด้วยนะ แรงตรงไหนล่ะ วีคอนะ กดเรียกรถวีคอนะแต่ว่าผมมีอยู่พันสามร้อยนะโอเควันนี้จะไปเปิดบัญชีนะ ไม่ต้องไปเปิดดีกว่า part หน้านะ part นี้ จะมาเป็นเด็กใหม่นะเป็นเด็กใหม่นะ เป็นเด็กใหม่สักวันนะผมมี ไอ ดี อยู่สาม ไอ ดี แล้วนะแต่ว่าไม่บอกนะ เดี๋ยวแม่งทำความชิบหายไปให้ ไอ ดี กูอีกไอ้สัสไอ้สัสเอ้ย นะ โอเคครับ โอ้เล่นแบบเซิร์ฟทาโร่นะโอเค เฮ้ยเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่เว้ย มันจะมีโอเคครับเข้าไปเมืองเมืองแล้วครับอืมจะมี ในเมืองนี่ก็จะมีหลายอย่างนะครับจะมีพวก โจมตีกันมันจะเป็นฐานนะจะเป็นฐานนะ แต่ว่าผมไม่มีฐานประจำนะก็ไม่ต้องไม่ต้องมีนะโอเคไม่มีก็ไม่ต้องมีนะ โอ้ fuck you ไอ้เชี่ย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 รถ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 กูรถกูรถกู ไม่ใช่รถกูอือหือเนี่ยรอดรอดนะรอดนะบุญรอดนะ นะ โอเคโอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคถ้าอยากดูคนเยอะๆต้องไปเข้าในเมืองครับ อือหือนี่แหละเมืองกู โอ้เอาซะรถวางยับเยินเฟินเลยนะครับ โอ้เอ้า ลงมาทำไมวะเนี่ยโอ้ fuck you ไม่จะมานี้ไอ้สัสเอ้ย เด็กใหม่ขับรถเป็นนะฮะ มา ตอนแรกผมมาเอ้ย ผมเข้ารถปั๊บ เอ้ยเหี้ยอะไรวะทำไมไปไม่ได้วะ ผมก็เลยไปดูของ พี เอส Max นะฮะ หัวหน้าแก๊งของเอ่อยากุซ่านะ ผมไปดูอ๋อต้องกดตัว N นะฮะแล้วก็ไป ศึกษาพี่พี่เขานะผมเด็กใหม่นะ เล่นได้สองสามวันนะครับ ก็เซิร์ฟทาโร่นี่ก็ดีนะ เซิร์ฟทาโร่นี่ก็เป็นเซิร์ฟที่ดีนะ มั้งนะครับแต่ก็ดีนะ ถ้าอยากปล้นแบงก์ก็ปล้นปล้นได้นะปล้นได้ ก็สามารถปล้นได้นะแต่ว่าเราจะติดดาวประมาณ เอ่อประมาณกี่วิวะ ปล้นธนาคารนี่ก็ประมาณห้าร้อยวิปล้นเซเว่นก็จะประมาณสามร้อยวินะ แต่ว่าผมว่าปล้นปล้นเซเว่นดีกว่านะฮะ ก็จะได้ประมาณห้าดาวนะถ้าเราเหลือ ก็หนีให้ครบห้าร้อยวินะฮะ มันมันเป็นอะไรที่ไม่ยากเอ้ยมันเป็นอะไรที่ยาก ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ ผมก็คิดอย่างนั้นนะแต่ที่จริงครับมันง่ายๆนะครับ นะ พูดแล้วก็หามาคุยนะฮะไม่เอาฮะ โอ้โหดูสเต็ปเทพนะ สเต็ปเทพรถกู ไอ้เหี้ยกูจะหารถมาได้แต่ละคันนะเนี่ยโอ้โหแม่งลำบากมากครับ เอ้ยทำรถกูพังแล้วโอ้ยเหี้ยเอ้ย อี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 กด spacebar ครับไปไปไป อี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 โอ้โหรถรถหารถทางไหนครับหารถทางไหนครับ ไปครับวิ่งวิ่งครับ นี่แม่งเร็วกว่ารถอีกแล้ว ดูดูวิ่งครับดูวิ่ง นี่ร้านอาหารจะไปปล้นได้ไหม อย่าปล้นอย่าปล้นไปปล้นร้านพิซซ่าช็อปนะพิซซ่าช็อป เลเวลอ๋อ แล้วมันจะปลดล็อกหน้าประตูนะต้องเลื่อนเลเวลนะ ผมเพิ่งเลเวลหนึ่งเองนะ โอ้โหผมยังไม่มีฐานทัพช่างมันนะ นี่มีฐานทัพโว้ยเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งติด speed ครับวิ่งติด speed ห้าร้อยครับ วิ่งติด speed ห้าร้อยครับ เก้าคูณร้อยครับ เก้าคูณร้อยเหี้ยเหี้ยคงทำมาด้านหลังวะ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ววะไปแล้วไงวะ ไม่เห็นเหี้ยมั่ววะ มั่วไอ้สัตว์เอ้ยเออ กระตุกอีกแล้วครับ ถ้าพูดคำหยาบแล้วเราจะ มีโปร ดักรออยู่ แก๊งเขียวเอ้า โปรครับมีโปรครับ ผมต้องไปช่วยครับ อืมต้องวิ่งไปช่วยครับ แก๊งเขียวทางนู้นครับวิ่งวิ่งไปช่วยครับวิ่งไปช่วย วิ่งไปช่วยโอ้โหแบงค์ธนาคารนะแบงค์ธนาคาร โกงได้ไหมโกงได้ไหม ไอสัตว์โกงไม่ได้ fuck you โอ้กด ไอ้เหี้ยต้อง ไปวัดนะไปวัดสวดมนต์นะฮะ โอเคเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาสอนทำบัญชีนะฮะโอเค เออเหนื่อย เหนื่อย เออดูแบบ ผมมองอะไรวะมองอะไรมองใครอะมองใครลุง แล้วลุงมองอะไรลุงลุงนะ ครับวิ่งวิ่งครับลุง ลุงวิ่งลุง ลุง ครับ โอเคครับเดี๋ยว part หน้าจะมาสอน เอ่อไปวัดนะเอ้ยไม่ใช่ไป ทำบัญชีนะ part ต่อไปก็จะไปสอนไปวัด ไปวัดนะ โอเค แม่งเหนื่อยว่ะ เอ่อผมยังไม่เก่งทับนะ โอเค อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยปืนมันก็ยิงหมดแล้วกูจะทำไง ทำไงทำไงดี